เมื่อระบบที่เน่าเฟะทำให้คนดีๆไม่สามารถเป็นตำรวจได้ คนดีเหล่านั้นจึงหันไปเป็นโจร แล้วก็ออกปล้นคนรวยชั่วๆด้วยวิธีสุดอัจฉริยะ ซึ่งก็คือการปลอมตัวเป็นตำรวจสืบสวนกลาง แล้วก็เข้าไปยึดทรัพย์สินผิดกฎหมาย แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ถูกตามไล่ล่า จนเกือบจะถูกจับได้ทั้งหมด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องธนาเซนทากุตตัมก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องดูวนไปมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาด โดยเฉพาะหนังอินเดียสนุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Like Stars on Earth PK หรือคังคูไบก็มีให้รับชมมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียว สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้นะและพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องดูวนไป ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนไปเลย หากสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะคะ CBI สำนักงานสอบสวนกลางของอินเดีย ที่นี่เป็นที่ที่หลายคนใฝ่ฝันมาทำงาน บางคนที่มีวุฒิการศึกษาสูงๆ ก็ถึงขั้นยอมมาทำงานเป็นเสมียน เพื่อให้ได้เป็นส่วนหนึ่งใน CBI บางคนที่ถูกชาวบ้านดูถูกว่าตกงาน ก็ยังไม่ยอมไปสมัครงานที่ไหน เพราะเขาอยากเป็นเจ้าหน้าที่ CBI มากๆ หรือแม้แต่ผู้เป็นพ่อก็ยอมลดศักดิ์ศรีไปปรนนิบัติรับใช้เจ้าคณะกรรมการ เพื่อที่จะได้แนะนำลูกชาย ให้คณะกรรมการรับไปพิจารณาเป็นพิเศษ แต่ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะอยากเป็นเจ้าหน้าที่ CBI มากแค่ไหน หลายคนก็ต้องเจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคนที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ CBI ได้ ต้องเป็นคนที่เก่ง ฉลาด มีคุณสมบัติ และที่สำคัญคือต้องมีเงินมาติดสินบนในจำนวนที่มากพอตัดฉากมาที่อินิยัน หลังจากที่เพื่อนของเขาสอบผ่านการคัดเลือกรับสมัครตำรวจ เขาก็ต้องมาสอบในรอบการสัมภาษณ์ ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา เพื่อนของอินิยันก็จะสอบตกในรอบนี้ เนื่องจากเขาไม่มีเงินมาติดสินบน แถมในปีนี้การแข่งขันก็สูงกว่าปีก่อนๆมาก เจ้าหน้าที่จึงเรียกเงินสินบนในจำนวนที่สูง จนเพื่อนของอินิยันไม่มีเงินจ่ายให้ ทางด้านอินิยันจึงได้จ่ายแทนเพื่อนด้วยการตบหน้าตำรวจเต็มแรงหลังจากที่ผิดหวังกับการเป็นตำรวจ เพื่อนของอินิยันก็ถึงกับพูดออกมาว่าอยากตาย เพราะที่ผ่านๆมาเพื่อที่จะได้เป็นตำรวจ เขาต้องแบกรับความกดดันและคำด่ามากมาย นอกจากนี้เขาก็ยังรู้สึกผิดต่อภรรยามากๆ ที่จนป่านนี้ตัวเขาก็ยังเป็นได้แค่คนตกงานที่ล้มเหลวกับความฝันครั้งแล้วครั้งเล่า ทางด้านอินิยันจึงได้เข้ามาให้กำลังใจ ซึ่งสถานการณ์ของอินิยันในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเพื่อนเลย โดยเขาฝันอยากเป็นเจ้าหน้าที่ CBI แต่นอกจากเรื่องเงินสินบนแล้ว อินิยันก็มีอุปสรรคใหญ่อีกอย่าง โดยพ่อของเขาเป็นคนขับรถให้อูทา เจ้าหน้าที่ CBI ระดับสูง และในวันหนึ่ง พ่อของอินิยันก็ไปรู้เห็นว่าอูทาทุจริตในหน้าที่ พ่อเลยเขียนคำร้องเรียนไปถึงเบื้องบน แต่เรื่องนี้ก็ดันรู้ไปถึงหูอูทาซะก่อน เขาจึงยังทำงานอยู่ใน CBI ได้จนถึงทุกวันนี้ และเขาก็น่าจะไม่พอใจพ่อของอินิยันเอามากๆ พ่อเลยกลัวว่าอินิยันอาจถูกเจ้าหน้าที่คนนั้นเล่นงาน จนทำให้สอบสัมภาษณ์ไม่ผ่าน หลังจากนั้นอินิยันก็เข้ารับการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเขาก็ทำได้ดี จนกระทั่งอูทาตามเข้ามาสัมภาษณ์ ซึ่งเขาก็ได้ถามอินิยันว่า ถ้าคุณเข้าไปรู้เห็นว่าหัวหน้าของคุณกระทำการทุจริตในหน้าที่ คุณจะเขียนจดหมายร้องเรียนหัวหน้าของคุณหรือไม่ ทางด้านอินิยันก็ตอบทันทีว่า ผมจะไม่ร้องเรียนให้เบื้องบนรู้ แต่ผมจะจับคนชั่ว และจะหาทางจัดการด้วยตัวผมเองหลังจากนั้นกรรมการสอบสัมภาษณ์อีกคนก็ได้ถามอินิยันว่าถ้าคุณได้รับคำสั่งให้ตรวจค้นบ้านนักการเมืองใหญ่ คุณจะกล้าทำหรือเปล่า ตัดฉากไปที่โรงพักแห่งหนึ่ง อินิยันได้โทรมาหารองสารวัตรเพื่อขอความร่วมมือกับทางตำรวจสำหรับการออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นบ้านรัฐมนตรี โดยในตอนนี้รัฐมนตรีก็กำลังถ่ายคลิปเพื่อโปรโมทความเป็นคนดีของตัวเอง แต่ทันใดนั้นอินิยันและทีมก็ได้บุกเข้ามาตรวจค้น ซึ่งลูกน้องของรัฐมนตรีก็ได้เข้ามาทำตัวกลางใส่ ทางด้านมีนาซึ่งเป็นหัวหน้าทีมจึงได้ตบสั่งสอนด้วยความดุดัน จนทำให้รัฐมนตรีตกใจกลัวและยอมให้ความร่วมมือ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ CBI จะไม่เจออะไรที่ผิดกฎหมาย แต่หลังจากนั้นรัฐมนตรีก็ดันทำตัวมีพิรุธจนทำให้คนฉลาดอย่างอินิยันสามารถค้นเจอทรัพย์สินผิดกฎหมายได้ทุกซอกทุกมุมของบ้าน ไม่ว่ารัฐมนตรีจะซ่อนไว้ดีมากแค่ไหน อินิยันก็หาเจอทั้งหมด ซึ่งรวมๆแล้วก็เป็นเงินจำนวนมหาศาล ทางด้านรัฐมนตรีจึงได้เสนอเงินสินบนให้ แต่อินิยันก็ตบสั่งสอนรัฐมนตรีอย่างไม่เกรงกลัว จนทำให้รองสารวัตรและตำรวจที่มาช่วยปฏิบัติหน้าที่เคารพนับถือความซื่อตรง และความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในความถูกต้องของ CBI ทีมนี้หลังจากนั้น CBI ก็จะนำหลักฐานทั้งหมดกลับไป มีนาจึงมาสั่งรองสารวัตรให้อยู่เฝ้ารัฐมนตรีที่นี่ เพื่อรอเจ้าหน้าที่อีกทีมมาควบคุมตัวไป นอกจากนี้มีนาก็ยังได้พูดคำคมสุดกินใจ เพื่อปลุกความกล้าให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติอย่างซื่อตรง แต่หลังจากนั้นมีนาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจ เนื่องจากความจริงแล้ว พวกเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ CBI จริงๆ แต่เป็นกลุ่มโจรอัจฉริยะที่ลงมือปล้นด้วยการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ CBI โดยในอดีตตอนที่อินิยันเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ เขาก็ได้ถูกอูทาเล่นงาน จนทำให้เขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ CBI ตามที่ฝัน แถมหลังจากนั้นอูทาก็ยังตามออกมาเยาะเย้ยและพูดจาดูถูกเหยียดหยามพ่อของอินิยัน ซึ่งมันก็ทำให้อินิยันเจ็บปวดใจมากๆ และเมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็ยิ่งปวดใจและโกรธแค้นมากขึ้นไปอีก เพราะพ่อของเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้น และได้ยินทุกคำพูดดูถูกของอูทา หลังจากนั้นอินิยันก็ได้ไปหาเพื่อนเพื่อบอกข่าวร้ายเรื่องที่สอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านแต่เพื่อนกลับมีข่าวร้ายมากกว่าโดยภรรยาของเขาได้หนีจากไปกับชายอื่นซึ่งเธอก็ได้ให้เหตุผลว่าเขาไม่มีงานทำทำให้หลังจากนั้นเพื่อนของอินิยันก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองซึ่งสำหรับอินิยันมันก็ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่มันคือการฆาตกรรมซึ่งคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาก็คือระบบที่เน่าเฟะที่มีแต่การทุจริตติดสินบนหลังจากนั้นอินิยันก็ได้ชักชวนคนดีมาเป็นโจรเพื่อที่จะทำหน้าที่แทน CBI ในการลงโทษสั่งสอนคนชั่วซึ่งอินิยันก็จะเป็นคนคิดแผนการลงมือตัดฉากกลับมาในปัจจุบันอินิยันและสมาชิกทุกคนได้แบ่งทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาได้แล้วก็แยกย้ายกันไปซ่อนตัวซึ่งอินิยันก็คิดว่าพวกนักการเมืองชั่วคงไม่กล้าแจ้งตำรวจหรือตามไล่ล่าอินิยันจนเป็นข่าวใหญ่โตเพราะไม่อย่างนั้นเรื่องชั่วๆของพวกเขาก็จะถูกเปิดเผยมาด้วยแต่เพื่อความรอบคอบอินิยันก็ได้สั่งให้สมาชิกกลุ่มทุกคนคอยตรวจเช็คดูเรื่อยๆว่ามีข่าวเรื่องการปล้นของพวกเขาหรือเปล่าตัดฉากไปที่รัฐมนตรีเขาไม่คิดที่จะตามล่าโจรตามที่อินิยันคิดไว้แต่ถึงแม้รัฐมนตรีจะไม่เอาเรื่องอูทาก็ยังจะตามไล่จับโจรเพื่อที่จะรักษาความน่าเชื่อถือและกอบกู้เกียรติของหน่วย CBI คืนมาซึ่งหลังจากนั้นอูทาก็ได้เข้าไปต่อว่ารองสารวัตรที่ถูกโจรหลอกให้มาช่วยปล้นแต่อูทาก็พอจะเข้าใจได้ว่าตำรวจส่วนใหญ่ในประเทศนี้ได้ทำงานเพราะการติดสินบนไม่ใช่เพราะความสามารถมันจึงไม่แปลกที่ตำรวจระดับรองสารวัตรจะถูกหลอกจนเสียเหลี่ยมแบบนี้แต่ถึงอย่างนั้นอูทาก็ยังจะให้รองสารวัตรคนนี้เข้าทีมสืบสวนเพราะเขาเป็นคนที่เคยเห็นหน้าโจรทุกคนหลังจากนั้นอินิยันก็ได้ออกปล้นอีกครั้งแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่อินิยันก็ใช้ความฉลาดและไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์จนสามารถปล้นได้สำเร็จอีกครั้งโดยหลังจากนั้นมีนาก็ได้นำเงินที่ปล้นได้มาจัดงานแต่งให้ลูกสาวซึ่งอินิยันและสมาชิกคนอื่นๆก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยในขณะเดียวกันอูทาก็กำลังไล่ตามจับตัวอินิยันแต่มันก็แทบไม่มีความคืบหน้าและไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากไม่มีผู้เสียหายรายไหนเข้ามาแจ้งความร้องเรียนเลยซึ่งมันก็เป็นเพราะเงินพวกนั้นเป็นเงินที่ผิดกฎหมายทำให้คดีนี้เป็นคดีที่ยากมากๆเบื้องบนจึงตัดสินใจมอบคดีนี้ให้กับกุรินจิเจ้าหน้าที่ผู้ไร้ความปราณีที่ทั้งเก่งและโหดเหี้ยมแม้แต่ตำรวจด้วยกันเองก็ยังกลัวเขาโดยในอดีตมีตำรวจคนหนึ่งมาขอให้กุรินจิช่วยเนื่องจากลูกชายของเขาก่อเรื่องใหญ่เอาไว้ซึ่งตำรวจคนนั้นก็บอกว่าเขาไม่อยากเสียชื่อเสียงทางด้านกุรินจิเลยยิงลูกชายของตำรวจทิ้งแล้วก็ปิดคดีว่าตำรวจคนนั้นยิงลูกชายตัวเองเพื่อให้ไม่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแถมยังทำให้มีคนชื่นชมที่ตำรวจรักความถูกต้องมากกว่าลูกในไส้จนถึงขั้นลงมือฆ่าลูกตัวเองเพื่อเป็นการลงโทษหลังจากนั้นกุรินจิก็ได้เข้ามารับผิดชอบคดีนี้และเขาก็ได้เริ่มแผนการอันชาญฉลาดโดยการให้ทุกสำนักข่าวตีพิมพ์เรื่องการปล้นของอินิยันส่วนทางด้านรองสารวัตรเขาก็สืบหาข้อมูลทั้งคืนจนในที่สุดเขาก็เจอข้อมูลของมีนาว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นใครและบ้านอยู่ที่ไหน แต่ทางด้านกุรินจิก็ยังจะไม่ไปจับเธอ เพราะเขาต้องการใช้เธอเป็นสะพานเพื่อตามไปจับสมาชิกคนอื่นๆ หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ส่งสายลับเข้าไปที่บ้านของมีนา แล้วก็แอบติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ที่โทรศัพท์ ซึ่งหลังจากนั้นมีนาก็ได้โทรไปหาอินิยัน แต่ทางด้านอินิยันก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะความจริงแล้วเขามีสายอยู่ในทีมสืบสวน ซึ่งเขาก็ได้รู้มาว่าโทรศัพท์ของมีนาถูกดักฟังอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน อินิยันก็ตัดสินใจโทรกลับไปหามีนา แถมยังบอกเธอว่าในการลงมือครั้งต่อไปจะเป็นการปล้นครั้งใหญ่ แต่มีนาก็กลัวจะถูกจับ เพราะไม่นานมานี้เพิ่งมีข่าวการปล้น ทางด้านอินิยันที่รู้ดีว่าตำรวจแอบฟังอยู่ ก็ได้พูดให้กำลังใจมีนา พร้อมทั้งหลอกด่าตำรวจไปว่าเราจะต้องยืนหยัดต่อสู้กับคนชั่วพวกนั้นสำหรับเป้าหมายการปล้นครั้งใหญ่ของอินิยันก็คือร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย แต่เนื่องจากมันเป็นการปล้นที่ใหญ่และเสี่ยงมากๆ อินิยันจึงจะต้องหาคนมาช่วย เขาเลยประกาศรับสมัครเจ้าหน้าที่ CBI ลงหนังสือพิมพ์ ซึ่งอินิยันก็ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติอะไรมากมาย ทำให้คนที่มาสมัครมีทั้งคนที่กำลังตกงาน คนที่อยากได้เงินเดือนเยอะๆ และคนที่อยากเป็น CBI จริงๆ มันเลยทำให้อินิยันได้เจอผู้สมัครที่หลากหลาย ทั้งคนที่จริงจังและมีความรู้ ไปถึงคนที่ไม่รู้แม้แต่ชื่อเต็มของ CBI บางคนก็อยากได้งานเพื่อหาเงินไปรักษาพ่อ บางคนก็อยากทำงานนี้เพื่อให้สาวยอมมาแต่งงานด้วย แต่ในบรรดาผู้สมัครทั้งหมด อินิยันก็สนใจอยู่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าปานเดียน โดยเขาเป็นคนที่พูดมาก พูดเยอะ พูดไม่ยอมหยุด และหลังจากที่คัดเลือกผู้สมัครได้จำนวนหนึ่ง อินิยันก็ได้บอกให้พวกเขามาเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมาก่อนที่จะออกปล้น อินิยันก็ได้พูดปลุกใจเหล่าเจ้าหน้าที่ CBI ใหม่ จนทำให้พวกเขามีใจฮึกเหิม และทำให้ไม่มีใครสงสัยเลยว่าอินิยันจะเป็น CBI ปลอม ซึ่งทางด้านอินิยันเขาก็รู้ดีว่านี่เป็นการทำงานครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เขาจึงได้แจกเงินเดือนล่วงหน้าให้เลยทันที ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนดีใจมากๆ เพราะนี่เป็นเงินก้อนแรกหลังจากที่ตกงานมานาน แต่ก็ดันมีพ่อของผู้สมัครคนหนึ่งโทรไปอวดเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ CBI ว่าลูกชายได้ทำงานที่นั่นแล้ว แต่คนที่รับสายก็ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นกุรินจิ ซึ่งเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นฝีมือของโจร เจ้าหน้าที่ CBI ตัวจริงๆได้บุกไปโรงแรม จนในที่สุดตำรวจก็เจอสมาชิกกลุ่มทุกคนยกเว้นอินิยัน ซึ่งกุรินจิก็ใช้ความโหดเหี้ยมน่ากลัว สอบสวนมีนาจนเธอยอมพูดเรื่องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในการรวมกลุ่ม รวมถึงแผนการที่จะลงมือปล้นร้านเพชร แม้ทางตำรวจจะสามารถจับโจรได้เกือบทั้งหมด แต่เขาก็รู้ดีว่าด้วยหลักฐานที่มีในตอนนี้มันยังน้อยเกินไป ซึ่งคนฉลาดอย่างอินิยันก็คงจะหาทางเอาตัวรอดไปได้ ทางด้านกุรินจิจึงจะปล่อยให้อินิยันได้ลงมือปล้น เพื่อที่จะได้มีหลักฐานเพิ่มเติมมากขึ้น โดยกุรินจิได้ข่มขู่ให้สมาชิกกลุ่มทำตัวให้เป็นปกติ แล้วก็ให้ลงมือปล้นตามที่อินิยันวางแผนไว้ ตัดฉากไปที่ร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย เมื่อเจ้าหน้าที่ CBI เข้ามา เจ้าของร้านก็ร้อนตัวกลัวถูกจับ จึงรีบเข้ามาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ทางด้านอูทาก็เลยบอกว่าไม่ได้จะมาจับ แต่มาเพื่อขอความร่วมมือในการจับโจรที่จะปลอมตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่ CBI ซึ่งแผนการของตำรวจก็คือ การเอาเครื่องเพชรของจริงไปเก็บ แล้วก็เอาของปลอมมาตั้งโชว์ไว้แทน ส่วนพนักงานในร้านก็ต้องทำตัวให้เป็นปกติ และปล่อยให้เจ้าหน้าที่ CBI ตัวปลอมยึดเครื่องเพชรไป ตัดฉากไปที่กลุ่มโจร แม้กุรินจิจะสั่งให้พวกเขาทำตัวให้เป็นปกติ แต่ก็ดูเหมือนว่าอินิยันจะรับรู้ได้ถึงการทำตัวแปลกไปของทุกคน แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นอินิยันก็มอบหมายให้คนช่างพูดอย่างปานเดียนเป็นหัวหน้า ในการนำทีมไป standby อยู่หน้าร้านเพชร ส่วนอินิยันและสมาชิกในกลุ่มจะตามไปทีหลัง ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น รองสารวัตรก็ได้ขนเครื่องเพชรของจริงไปเก็บในที่ปลอดภัย ส่วนตำรวจที่เหลือก็แฝงตัวอยู่รอบๆร้าน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน รถบัสของเหล่า CBI หน้าใหม่ก็มาถึง ส่วนทางด้านปานเดียนก็คุยโม้ไม่หยุดปากแถมยังลงจากรถไปคุยกับคนอื่น และด้วยความชอบคุยชอบโม้เขาก็ได้พูดถึงภารกิจให้คนอื่นฟังแบบหมดเปลือก และที่สำคัญคือปานเดียนกำลังคุยอยู่กับอูทา ซึ่งมันก็ทำให้อูทารู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมอินิยันไม่มาพร้อมกับลูกทีม ในขณะเดียวกันนั้นกุรินจิก็กำลังตามสืบรองสารวัตรเนื่องจากเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับทำคดีนี้ ทุกแผนที่เขาคิดได้มักจะมาจากคำแนะนำของรองสารวัตรเสมอ ซึ่งความจริงแล้วรองสารวัตรเป็นคนของอินิยัน และที่กุรินจิสงสัยมันก็ถูกต้องทุกอย่าง โดยทั้งหมดนี้มันเป็นแผนสุดอัจฉริยะของอินิยัน ในการชักจูงการสืบสวนของตำรวจ ให้เป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้ ซึ่งในขณะที่ตำรวจดักรอจับอยู่ที่ร้านเพชร อินิยันก็กำลังนั่งรอเครื่องเพชรอยู่อย่างสบายใจ โดยในตอนนี้รองสารวัตรก็กำลังขับรถที่เต็มไปด้วยเครื่องเพชรของแท้มาหาอินิยัน แต่ทันใดนั้นลูกน้องของกุรินจิก็ขับรถมาชนท้าย ทางด้านอินิยันจึงได้วิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็มีคนของกุรินจิตามเข้ามาทำร้าย อินิยันเลยต้องออกแรงสู้ด้วยความดุดัน จนในที่สุดก็จัดการศัตรูได้ทั้งหมด แต่รองสารวัตรก็ดันไม่สามารถออกจากรถได้ แถมกุรินจิก็กำลังจะมาถึง อินิยันเลยให้สมาชิกกลุ่มที่เหลือหนีไปพร้อมกับเครื่องเพชร จากนั้นเขาก็กลับไปช่วยรองสารวัตรแล้วก็วิ่งหนีไปด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ถูกล้อมจับไว้ได้ อินิยันเลยพูดกับกุรินจิ ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ผิด มันเป็นหน้าที่ที่ CBI ควรทำอยู่แล้ว เขาแค่ทำมันในฐานะ CBI ตัวปลอม เพราะ CBI ตัวจริงไม่มีศักยภาพมากพอ แถมยังมีแต่คนชั่วๆที่ชอบรับสินบน ทันใดนั้น อูทาก็ตามเข้ามาบอกให้กุรินจิ รีบยิงทั้งสองคนนี้ทิ้งไปซะ แต่ก็ดูเหมือนว่ากุรินจิจะเข้าใจความถูกต้องในแบบของอินิยัน เขาเลยไม่ยิงอินิยันตามที่อูทายุ แต่อูทาก็โกรธแค้นอินิยันมากๆ เขาจึงจะลงมือด้วยตัวเอง ทางด้านอินิยันเลยตะโกนว่าถ้าอูทาจับปืนเมื่อไหร่ก็ยิงเขาได้เลย ซึ่งเมื่ออูทาได้ยินแบบนั้น เขาก็กลัวว่าจะมีคนของอินิยันแฝงตัวอยู่อีก แต่สุดท้ายอูทาก็ตัดสินใจเล็งปืนไปที่อินิยัน และทันใดนั้นเขาก็ถูกยิงเข้าที่มือ และถูกยิงขู่ไปอีกหลายนัด ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามีตำรวจหลายนายเป็นคนของอินิยัน โดยก่อนหน้านี้อินิยันได้รวบรวมคนที่อยากเป็นตำรวจที่ดี แต่ไม่สามารถเป็นได้เหมือนกับเพื่อนของเขา และหลังจากนั้นอินิยันก็ใช้เงินที่ปล้นมาได้ทั้งหมด ไปติดสินบนเพื่อให้คนดีๆเหล่านั้น ได้เป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์และรักความถูกต้องทำให้ในวันนี้อินิยันได้สั่งสอนพวกเจ้าหน้าที่ชั่ว แถมยังสามารถหนีไปได้แบบชิวๆ เมื่อมีกฎหมายก็ต้องมีผู้บังคับใช้กฎหมาย เพื่อจัดการคนทำผิดให้ได้รับการลงโทษที่เหมาะสม แต่ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายกลับทำผิดกฎหมายซะเอง มันก็เป็นเรื่องยากที่จะหาความถูกต้องและความยุติธรรมได้ และมันก็ยิ่งยากมากขึ้นไปอีก เมื่อคนที่ดีๆถูกกีดกันไม่ให้ได้เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นเพื่อให้บ้านเมืองยังมีความถูกต้องและความยุติธรรม คนดีๆเหล่านั้นก็จำต้องอยู่เหนือกฎหมาย เพื่อให้คนทำผิดได้รับการลงโทษ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าการขโมยเงินคนชั่ว ถือเป็นการทำผิดหรือไม่ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่สนใจ Netflix Theater ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ